ถ้าคุณมองหาโฆษณา ที่ตรงกลุ่มเป้าหมาย แต่ไม่อยากจ่ายแพง เพราะค่าโฆษณา เรายินดีให้บริการคุณ ในราคาที่ย่อมเยา ไม่ว่าจะเป็นโฆษณา บ้าน ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ ที่ดิน และอสังหาริมทรัพย์ทั่วประเทศ POW Property Hub คือศูนย์รวมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ครบวงจร โฆษณาที่ดี ต้องตรงกลุ่มเป้าหมาย เห็นโฆษณาได้ตลอดทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok และเว็บไซต์ POW Property Hub มีครบจบในที่เดียว ติดต่อเราเลยวันนี้ คุณทวนโทร 0830093840 Line ID ทวน คุณแจ็ค โทร 0981114972 Line ID 0981114972 อย่าลืมโทรมานะคะ ขอบคุณค่ะ